รักแม่ไม้อยากปลอบใจคนดี กี่เดือนกี่ปีดูสวยโซพีไม่สาง
นี่เพิ่งเจออาไก่โพธิ์ทองไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่เองนะฮะแต่ว่าที่หลายๆคนเป็นห่วงอาไก่โพธิ์ทองก็เพราะว่าต้องแอดมิดเข้าโรงพยาบาลกระทันหันครับจากค่าน้ำตาลแล้วก็ความดันสูงเกินสามร้อยซึ่งตลกชื่อดังมีโรคประจำตัวป่วยเป็นเบาหวานอยู่ด้วยครับตอนนี้กลับมาพักผ่อนอยู่ที่บ้านแล้วก็เริ่มทำงานได้บ้างนะครับแต่ที่ยังไม่หายดีคือยังมีอาการชาที่ขาแล้วก็ต้องใช้ไม้เท้าเวลาเดินด้วยซึ่งอาไก่เล่าให้ฟังครับว่าเป็นแบบนี้บ่อยเหมือนกันเคยขับรถตอนกลางคืนแล้วก็อาการวูบครับเกิดขึ้นหรือระหว่างกำลังแสดงตลกบนเวทีจู่ๆก็น็อกไปเลยก็มีมารู้สึกตัวอีกทีที่โรงพยาบาลเพราะว่าค่าน้ำตาลขึ้นสูงครับนี่คุณโอบะเสียงเหนือนายกสมาคมศิลปินตลกไปเยี่ยมนะครับพอสุขภาพไม่เต็มที่พักหลังเวลามีงานจ้างเข้ามาก็ขอปฏิเสธเพราะว่ากลัวตัวเองทำได้ไม่เต็มที่และก็ไม่อยากบอกใครด้วยครับว่าป่วยยิ่งจังหวะที่การระบาดรอบใหม่ของโควิดกลับมางานยิ่งน้อยครับรายได้ก็หายหมดอย่างรายการวิทยุที่จัดประจำก็โดนยุบเพราะว่าปัญหาสปอนเซอร์ไม่เข้าครับ
เขาจ้าง แต่ว่าผมจะบอกว่า อย่าเอาไปเลย เดี๋ยวผมไปเล่นเนี่ยเกิดผมเป็นลมปุ๊บลงไปเนี่ยคุณก็ยังนึกว่าผมเป็นมุก เดี๋ยวผมจะตายกลางเวทีซะเปล่า <laughs> บอกเขาอย่างนี้เงินทองเหลือไม่ค่อยมีละฮะ แต่เราก็ยังคิดว่าเราเคยช่วยเหลือคนมาเยอะ ก็ยังมีบ้างปะปลายคน อ่าบางคนก็โอนมาให้พันหนึ่งสองพันอะไรเงี้ยก็ยังมีอยู่แต่ก็ไม่ได้ถี่นัก เพราะเราจะบอกว่าไม่เป็นไรนะ ช่วยผมแล้วบ้านเรือนครอบครัวเดือดร้อนหรือเปล่าถ้ามาช่วยช่วยช่วยเหลือผมแล้วเดี๋ยวบ้านเรือนเดือดร้อนก็จะไปทำ
มาแต่ไกล แล้วทำไมน้องไม่ไปตู้อื่น พี่ต้องยืนตรม
ยกหูคุยกับอาไก่นะอาไก่บอกก็เลยเมาให้ฟังหน่อยแหมก่อนหน้านี้มาสารพันลั่นทุ่งบางเขนอาไก่บอกโอ้โหดีใจสุดๆ
ค่ะ
เพราะว่าดูรายการมาตั้งแต่สามปีที่แล้วแต่ก็เอ๊ะทำไมรายการไม่เชิญมาสักทีนะฮะแล้วก็ว่าบอกว่าเป็นยาใจขนาดเอกด้วยในวันที่ป่วยนะครับเพราะว่าหลังจากที่เทปอาไก่
อืม ค่ะ
on air ปุ๊บตอนนั้นเนี่ยไม่มีใครรู้เลยว่าอาไก่ป่วยด้วยมีแฟนคลับโทรมาจากหลายจังหวัดเลยนะครับเหนือใต้ออกตกบอกว่ายังจำอาไก่ได้เสียงยังดียังแจ๋วเหมือนเดิมแล้วก็อยากเห็นอาไก่กลับมาแสดงตลกบนหน้าจอโทรทัศน์อีกครั้งครับก็เลยฝากคำขอบคุณผ่านไทยบันเทิงไปถึงแฟนๆที่ยังคิดถึงกันด้วยครับ
บอกรายการดีนะแล้วดีเห็นอาจารย์ไปออกแล้วชอบชอบร้องฟังเพลงร้องเพลงดี ใช่ไหม ฟังเพลงร้องเพลงดีอะไรต่ออะไรเหมือนกับเสียงไม่หายอ่ะเสียงยังเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ชมมา อ่าเราก็ขอบคุณขอบคุณมากสารพันลั่นทุ่งเนี่ย เราสังเกตแล้วเออคนต่างจังหวัดที่ดูกันเยอะในกรุงเทพก็ดูกันเยอะนะ อ่าเมื่อวานผมเดินออกจากบ้านคนข้างๆบ้าน เดินมาขึ้นรถเขาก็บอกโอ้ยบ้านอยู่นี่เหรอพักอยู่นี่เหรอโอ้ไม่รู้ว่าดาราอยู่ตรงนี้
การ ทรมานมานานหลาย
ส่วนคำขอที่บอกว่าแม่อยากเห็นอาไก่กลับมาแสดงตลกอีกครั้งครับอาไก่ก็มีคำตอบมาให้แล้ว
เมตตา
บอกว่าพออายุมาก มีความสุขมากกว่าที่ได้เห็นตลกรุ่นใหม่บนหน้าจอโทรทัศน์ครับแค่ได้รู้ว่าคนดูยังจำหน้าอาได้ แล้วก็สนใจยังคิดถึงกันเนี่ยอาไก่ก็บอกว่าแค่นี้ก็ถือเป็นความสุขสำหรับตลกรุ่นใหญ่แล้วครับ
จากบ้าน